กระบวนการชูรอกับการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ท่ามกลางกระแสการพัฒนาในโลกยุคปัจจุบัน ที่หลั่งไหลถาโถมเข้ามาสู่สังคม ชุมชน และครอบครัวอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายชีวิตที่ไม่ทันตั้งตัวเตรียมใจ ถูกพัดพาหลุดลอยไปกับกระแสธารแห่งการพัฒนา จนยากที่จะกู้คืนกลับมาได้ รากฐานสำคัญประการหนึ่ง ที่คอยยึดโยงชุมชนเข้าไว้ คือความเข้มแข็งทางวัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตตามหลักศรัทธาความเชื่อทางศาสนา เป็นสายใยที่เกาะเกี่ยวผูกพันผู้คนเข้าไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น เสมือนเป็นป้อมปราการที่สำคัญ คอยค้ำจุน สนับสนุน ให้ชุมชนและคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ วันนี้ยังคงยืนหยัดท้าทาย สู้กับกระแสโลกแห่งการพัฒนาได้อย่างงดงาม ภายใต้การบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม กระบวนการชูรอเป็นหลักการสำคัญของการพัฒนาตามแนวทางความเชื่อของชุมชน สอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลาม ในการใช้รูปแบบการปรึกษาหารือ เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในชุมชน สังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ดูแลและแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงาน ทำทุกอย่างเพื่อหวังผลบุญเป็นที่ตั้ง และความสำเร็จ สภาชูรอ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันของคนในชุมชน มีองค์ประกอบสำคัญของผู้นำ 8 องค์กร คือผู้นำศาสนา ได้แก่โต๊ะครู บาบอ โต๊ะอิหม่าม ซึ่งมีบทบาทสำคัญด้านศาสนา ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง เป็นผู้ที่เคารพนับถือของชุมชน ผู้นำท้องที่ ได้แก่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มีบทบาทสำคัญในการดูแลความสงบเรียบร้อยในท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ได้แก่ อบต.นายกเทศมนตรี มีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบาย และงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่น ผู้นำองค์กรชุมชน เป็นปราชญ์ชาวบ้าน มีบทบาทสำคัญในการให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ผู้นำองค์กรเอกชน สมาคม ชมรม มูลนิธิ ซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนที่สำคัญ ผู้นำเยาวชน มีบทบาทอย่างยิ่ง และต้องมีการเชื่อมโยงในทุกระดับ ผู้เผยแพร่ศาสนา ได้แก่กลุ่มดาวะห์ เผยแพร่ธรรมคำสอนตามแนวทางของศาสนา ข้าราชการในท้องถิ่น ได้แก่ หมอ หัวหน้าอนามัย ปลัดตำบล พัฒนากรตำบล อสม.เป็นต้น ภายใต้หลักการดังกล่าว ทำให้อาจารย์วศินทร์ สาเมาะ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ได้นำหลักการดังกล่าว มาใช้เป็นแนวทางบริหารจัดการของมูลนิธิ ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถพัฒนาคน และแก้ปัญหาในชุมชนท้องถิ่นได้อย่างเป็นรูปธรรม
มูลนิธิเด็กปัญญาเลิศเนี่ยเป็นองค์กรสาธารณะ ซึ่งมีคนมาร่วมมือกันหลายหลายฝ่าย โดยเฉพาะผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำธรรมชาติและราชการมาร่วมกัน เพื่อเน้นการพัฒนาวิถีชีวิต ผู้ด้อยโอกาสในชนบทโดยเฉพาะเด็กกำพร้ายากจนอนาถาที่นี้เนี่ย การใช้ระบบอาชูรอระบบชูรอเนี่ยคือมีโอกาสได้ รับการช่วยเหลือด้านความคิด ด้านกำลัง ทรัพย์ ด้านกำลังวิชาการในพวกเรานั่นหวังว่าการใช้ระบบชูรอเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ ระดับต้นๆนะครับตอนนี้นี่เราก็พยายามจะผลักดันนโยบาย รัฐให้รับในการปรึกษาหารือของชุมชนระดับท้องถิ่นคือการชูรอ ซึ่งวันนี้นี่เราก็ รัฐบาลก็ได้ประกาศเป็นพรบสภาองค์กรชุมชน ก็ไปตรงกับสภาชูรอของเราเองครับ หัวใจคือทุกคนเอาใจมาร่วมกัน ทุกคนเอาหัวใจมาร่วมกัน โดยไม่ได้เอาตำแหน่งมาโดยไม่ได้เอาทรัพย์สินมาตั้งเป็นที่อันดับแรกคือเอาใจมาแก้ปัญหาร่วมกันเมื่อทุกคน มากับใจหวังว่างานนี้จะบรรลุผล ตามวัตถุประสงค์ครับ
ภายใต้การบริหารจัดการของมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ อาจารย์วศินทร์ สาเมาะ ในฐานะประธานกรรมการบริหารกล่าวว่า สิ่งหลักสำคัญคือการพัฒนาคนและสังคม โดยมูลนิธิได้รับอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้ายากจนอนาถา ผู้พิการ สตรีผู้สูงอายุ รวมถึงการให้ความรู้แก่สตรีที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามครั้งแรก หรือมุอัลลัฟ รวมทั้งการพัฒนาคน โดยส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสในสังคม ให้ได้รับการศึกษาทั้งศาสนาและวิชาสามัญ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในชุมชน ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน โดยจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงบูรณาการ เดือนละ1ครั้ง และมีการเชื่อมโยงกับองค์กรอื่นๆในชุมชนท้องถิ่น เช่น องค์กรชุมชน ภาคส่วนราชการ สถาบันการศึกษา สอบต.หน่วยงานด้านความมั่นคง เป็นต้น ซึ่งสภาชูรอจะมีลักษณะการดำเนินงานคล้ายกับสภาองค์กรชุมชน แต่จะต่างกันตรงที่สภาองค์กรชุมชนเน้นการรวมตัวขององค์กร แต่สภาชูรอจะมีความลึกซึ้งมากกว่าในแง่ของความรู้สึก การรวมตัวขององค์กร คนทำงาน และการเชื่อมโยงแนวคิดการทำงานอย่างเป็นเอกภาพ ดอกผลจากการดำเนินงานภายใต้หลักการบริหารจัดการแบบชูรอ ที่มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยบรรเทาปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนและสตรี โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสในสังคม ทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี การจัดตั้งโรงเรียนดารุลบารอกะฮ์เพิ่มเติมขึ้นมา เป็นการรองรับการพัฒนาด้านการศึกษาของเด็กในมูลนิธิอย่างเป็นระบบ และแสดงให้เห็นว่าการดำเนินงานของมูลนิธิมีความเติบโตอย่างต่อเนื่อง และต้องการการพัฒนาคนอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการศึกษา เน้นหลักสูตรบูรณาการทั้งศาสนาและวิชาสามัญ มุ่งหวังให้เด็กภายในมูลนิธิแห่งนี้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีวิชาความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีหลักนำที่จะเรียนรู้และปรับตัว อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องตามวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการพัฒนาเด็กเยาวชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ทางด้านความคิด สติปัญญา คุณธรรม และพฤติกรรมที่เหมาะสม สอดคล้องตามเจตนารมณ์ และวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้ถือได้ว่ามูลนิธิแห่งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ให้ความสุขและความอบอุ่นแก่ทุกชีวิตที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้านหลังนี้ พร้อมๆกับเป็นแหล่งบ่มเพาะทางปัญญา คุณธรรม เพื่อให้เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคมต่อไป ภายใต้ร่มของการบริหารจัดการมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ ด้วยหลักการบริหารจัดการแบบชูรอ การปรึกษาหารือและการมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นมิติใหม่ของการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับได้ว่าเป็นก้าวใหม่ที่สำคัญ ต่อการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นำมาซึ่งความร่วมมือร่วมใจ การสร้างวัฒนธรรมแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชน เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเป็นเอกภาพ และภายใต้ร่มเงาของมูลนิธิแห่งนี้ ยังก่อให้เกิดดอกผลอื่นๆตามมามากมาย ที่ช่วยเติมคุณค่าให้เกิดขึ้นในสังคม อาทิ คุณธรรมของการเป็นผู้ให้และรับอย่างรู้คุณค่า การเป็นแบบอย่างที่ดีในการขยายผล เป็นเครือข่ายชุมชนนำร่อง โดยนำหลักการชูรอไปใช้ในการบริหารจัดการ และขยายผลให้ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นตัวอย่างจริงในทางปฏิบัติ มุ่งผลักดันสู่นโยบายและการพัฒนาต่อยอดที่เหมาะสมต่อไป ภายใต้ร่มเงาแห่งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่ของสังคมที่ดีงาม เพื่อออกไปสู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ขึ้น อย่างรากลึกลงดิน แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ชีวิตได้พึ่งพิงต่อไป เพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้วันนี้ มีความมั่นคง เข้มแข็ง และสงบสุขอย่างยั่งยืน